ายสูง 54 เซนติเมตร เรื่องจริงที่โลกไม่เคยรู้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum Podcast ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆ ที่เราอยากชวนทุกคนมาร่วมรำลึกถึงเรื่องราวของผู้คนที่สร้างแรงบันดาลใจให้โลกใบนี้ ผ่านชีวประวัติที่ไม่ได้เป็นแค่ความทรงจำแต่เป็นบทเรียนชีวิตอันทรงคุณค่า วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับบุคคลที่ชื่อว่า Chandra Bahadur Dangi ชายชาว Nepal ที่โลกจดจำเขาในฐานะ ชายที่ตัวเล็กที่สุดในประวัติศาสตร์ Chandra เกิดเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ปีคศ 1939 ที่หมู่บ้านห่างไกลชื่อว่ารีมโคลี ในประเทศ Nepal เขาเป็นลูกคนที่ 7 จากพี่น้องทั้งหมด 8 คน ในขณะที่พี่ๆน้องๆของเขามีร่างกายปกติ การเจริญเติบโตของเขาหยุดลงตั้งแต่ยังเล็ก ทำให้มีความสูงเพียง 54.6 เซนติเมตร หรือแค่ 21.5 นิ้วเท่านั้น แม้รูปร่างจะเป็นอุปสรรคใหญ่ โดยเฉพาะในครอบครัวเกษตรกรรมที่ต้องใช้แรงงานหนัก แต่ Chandra ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่า เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างอ่อนน้อม อดทน และศรัทธาในคุณค่าของตัวเอง เพื่อนๆ คะ หลังจากที่เราได้รู้จักจุดเริ่มต้นชีวิตของ Chandra ไปแล้ว ต่อไปเราอยากพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราว แง่มุมที่ทำให้ชีวิตของเขาน่าสนใจ และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ตลอดช่วงชีวิตกว่า 30 ปีแรก Chandra ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแทบไม่มีใครรู้จัก เขาไม่เคยถูกแพทย์ตรวจยืนยันเลยว่าทำไมตัวถึงเล็กขนาดนั้น แต่เขาก็ไม่เคยบ่นหรือแสดงความน้อยใจ กลับใช้ชีวิตอย่างถ่อมตนและพอเพียง ในปี 2012 ทีมงาน Guinness World Records ได้เดินทางมาที่บ้านของเขาใน Nepal เพื่อวัดความสูงอย่างเป็นทางการ และเมื่อเครื่องมือยืนยันว่าเขามีส่วนสูงเพียง 54.6 เซนติเมตร โลกทั้งโลกก็หันมามองเขาในทันที ก่อนหน้านั้นตำแหน่งชายที่ตัวเล็กที่สุดในโลกเป็นของจุนเร บาลาวิง จากฟิลิปปินส์ แต่เมื่อชื่อของ Chandra ได้รับการประกาศออกมา เขาก็ได้เป็นข่าวดังไปทั่วโลก สื่อใหญ่แทบทุกสำนักลงข่าวเรื่องนี้ การได้รับการยอมรับจากกินเนสทำให้ Chandra ได้ออกเดินทางนอกประเทศเป็นครั้งแรก เขาไปถึงกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ และที่นั่นเขาได้พบเจอผู้คนมากมาย ที่ต่างประทับใจในรอยยิ้มและความเป็นกันเองของเขา ในปี 2015 เขาได้พบกับ Sultan Kösen ชายชาวตุรกีที่สูงถึง 8 ฟุต 3 นิ้ว ภาพถ่ายของทั้งคู่ คนหนึ่งสูงใหญ่ที่สุด และอีกคนเล็กที่สุด กลายเป็นสัญลักษณ์ที่เตือนใจว่า มนุษย์เรามีความหลากหลาย และทุกความแตกต่างล้วนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง แม้จะมีชื่อเสียงระดับโลก แต่ Chandra ก็ไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง เขามักจะถือธงชาติ Nepal ติดตัวไปทุกที่ เพื่อแสดงถึงความภูมิใจ และทำให้ผู้คนทั่วโลกได้รู้จักประเทศบ้านเกิดของเขา แม้จะถูกสื่อให้ความสนใจมากขึ้น Chandra ก็ยังคงเลือกที่จะกินอาหารพื้นบ้านง่ายๆ ใช้ชีวิตแบบสงบเรียบง่าย ไม่ปล่อยให้ความโด่งดังเปลี่ยนตัวตนของเขาเลย หลังจากเป็นที่รู้จัก แพทย์ได้ตรวจร่างกายเขา และพบว่าเขามีภาวะ Primordial Dwarfism ซึ่งเป็นโรคแคระชนิดหายากมากในโลก ใครจะคิดคะว่าสิ่งที่ Chandra แบกรับมาตลอดชีวิต จะกลายเป็นการทำให้โลกทั้งใบ ได้รู้จักโรคที่หลายคนไม่เคยได้ยินมาก่อน เดือนกันยายนปี 2015 ขณะที่กำลังเดินทางไปแสดงตัวในงานหนึ่ง Chandra ล้มป่วยด้วยโรคปอดบวม และจากไปในวัย 75 ปีที่อเมริกันซามัว แม้จะจากไปไกลบ้านเกิด แต่ชื่อและเรื่องราวของเขายังคงอยู่ในหัวใจของผู้คนทั่วโลก แม้จะมีเวลาเพียง 3 ปีในแสงสปอตไลท์ แต่สิ่งที่ Chandra ทำไว้กลับเป็นแรงบันดาลใจมหาศาลให้คนทั่วโลกได้เห็นว่า ความเล็กไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการสร้างคุณค่า เขาได้ทิ้งมรดกทางใจให้กับผู้คนมากกว่าหลายคนที่มีโอกาสทั้งชีวิตซะอีก เพื่อนๆ คะ ทั้ง 10 เรื่องนี้แสดงให้เห็นชัดเลยว่า ชีวิตของ Chandra ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยขนาดร่างกาย แต่ถูกยกขึ้นมาด้วยหัวใจและจิตวิญญาณที่ไม่เคยยอมแพ้ เรื่องราวของ Chandra Bahadur Dangi สอนให้เรารู้ว่า คุณค่าของคนเราไม่ได้อยู่ที่รูปร่าง ขนาดหรือข้อจำกัดทางกายภาพ แต่อยู่ที่หัวใจและความกล้าหาญในการใช้ชีวิต จากหมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขา Nepal เขาก้าวขึ้นสู่การเป็นสัญลักษณ์ระดับโลก และทิ้งบทเรียนให้เราได้เข้าใจว่า ความแตกต่างไม่ใช่ข้อด้อย แต่คือเรื่องราวที่ควรถูกเล่าต่อไป เพื่อนๆ คะ อย่ากลัวความล้มเหลวเลยนะคะ เพราะแม้มันจะเจ็บปวดบ้าง แต่ก็ยังเป็นครูคนสำคัญที่ทำให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองขึ้นเสมอ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มาฟัง Memorandum Podcast ตอนนี้กับเรา ถ้าเพื่อนๆ ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวของ Chandra อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ แชร์ต่อให้เพื่อนๆ และคอมเมนต์บอกกันนะคะว่า สิ่งไหนในชีวิตของเขาที่กระทบใจเพื่อนๆ มากที่สุด แล้วเจอกันใหม่ใน Memorandum Podcast ตอนถัดไปในวันพรุ่งนี้ ที่จะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับอีกหนึ่งเรื่องราวชีวิต ที่เชื่อว่าจะทำให้เรามองโลกต่างออกไป ที่นี่คือ Memorandum พื้นที่ที่ทุกเรื่องราวชีวิตกลายเป็นแรงบันดาลใจสำหรับทุกคน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับเนเฟอร์ตีติ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ